สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มีที่ดินสวยๆวิวภูเขามาชี้เป้าให้ชมกันอีกแล้วนะครับผมเผื่อท่านใดสนใจก็จับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยว เหมาะจะทำเป็นบ้านพักก็ได้นะครับ เก็บไว้เป็นทรัพย์สินก็ดีนะครับ จะทำการเกษตรก็ได้เลยนะครับ ที่ตรงนี้ดินดีอุดมสมบูรณ์ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ที่ดินใกล้อำเภออู่ทองนะครับ เขตติดต่อสุพรรณบุรี พิกัดที่ดินตั้งอยู่ตำบลหนองประดู่นะครับอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับผม ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ การเดินทางแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะครับ ห่างจากอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางถนนสาย 3472 ใกล้กับอบต.หนองประดู่นะครับ แยกเข้ามาจากเส้นอู่ทองแค่ 500 เมตรครับ ตัวที่ดินห่างจากอำเภอเลาขวัญ 10 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม แบ่งขายนะครับ 1 ไร่และ 2 ไร่นะครับ เผื่อถ้าท่านใดเบื่อความวุ่นวายในเมือง จะแวะมาชมโครงการนี้ก่อนได้เลยนะครับ มาก่อนจองก่อนนะครับ จองก่อนเซ็นสัญญาเลือกแปลงได้ก่อนเลยนะครับ นัดโอนกรรมสิทธิ์ภายใน 2 เดือนนะครับผม ในราคาเพียงแค่ไร่ละ 290,000 บาทเท่านั้นนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ แบ่งขายตั้งแต่ 1 ไร่ขึ้นไปครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูที่ก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ ผมได้ใส่เบอร์โทรเจ้าของไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเผื่อดูในคลิปหาไม่เจอนะครับ คลิกดูที่ใต้คลิปก็ได้นะครับ หรือคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆ จะเด้งขึ้นมานะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับผมที่ดินปรับปรุงพื้นที่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปานะครับผม วิวภูเขาล้อมรอบนะครับ แต่ไม่ไกลจากความเจริญ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านนายหน้าทางเราก็เป็นเพียงสื่อเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่นายหน้านะครับ ดินดีอุดมสมบูรณ์นะครับ ใกล้ภูเขาดินธรรมชาติ ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุงพื้นที่นะครับ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยว ดูกันเรื่อยๆครับผม มองเห็นวิวเขาใกล้ๆเลยนะครับ แต่ใกล้ตัวเมืองใกล้ตัวอำเภอแค่ 5-6 กิโลเท่านั้นเองครับผม สนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ